สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเซต Self-signed Certificate ของ Nginx Proxy Manager จะเรียนวิธีการสร้างด้วยนะครับ ปกติ การทำ Certificate เนี่ย ถ้าเครื่องอยู่บน Cloud Public Network เราสามารถใช้ Let's Encrypt ในการทำ Certificate ได้ ตัวนี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่วันนี้เราจะมาทำ Custom Certificate แล้วก็ใช้เป็น Self-Sign ปกติ Custom เนี่ย จะเป็น Certificate ที่เราจ่ายตังค์ซื้อมา แล้วก็เอามาติดตั้ง ซึ่งก็ browse ไฟล์ขึ้นมาใส่แค่นี้นะฮะ หลักๆคือต้องมี 2 ไฟล์ 2 ไฟล์นี้ แต่ว่าเราจะทำเป็น self-sign ก็คือว่ามันเป็น แบบฟรีสำหรับ Developer ใช้กันเองภายในหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าบางแอปพลิเคชันนะ ถ้ามันไม่มี Certificate เนี่ย มันก็จะทำงานไม่ได้ก็มีเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดู เราเริ่มเหมือนครั้งที่แล้วนะ เราก็จะมี Nginx Proxy Manager Setup เสร็จแล้ว แล้วก็มีเว็บ ตอนนี้ผมมีเว็บชื่อ w.um.land นะครับ จะเป็นตัวนี้ ก็เป็นหน้าแรกเป็นแบบนี้ แล้วก็ <coughs> ตัว IP จริงๆก็จะเป็นพอร์ต 8081 นะครับ อันนี้เป็นเว็บที่ตัวนี้จะ point ไป ถ้าดู config ก็ลอง edit ดูได้ edit โอเค ก็จะเป็น IP address แล้วก็พอร์ตนะฮะ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการ setup ที่ซับซ้อนขึ้นนะฮะ ในกรณีใช้ Nginx Reverse Proxy Manager ใน Production ผมก็ใช้คล้ายๆแบบนี้ จะไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นแบบไหน เราจะทำ Certificate เพราะว่าเราเห็นว่าตรงนี้มันเป็น not secure นะ ถ้าเราเห็นตรงนี้ เพราะว่าเรายังไม่ติดตั้ง ถ้าเราลอง edit ตัวนี้ดู นะครับ ตรง SSL เนี่ย ถ้าเราจะใช้จาก Let's Encrypt ก็ request new certificate จาก Let's Encrypt ได้ หรือไม่ก็สร้าง certificate มา เดี๋ยวจะมีให้เลือกติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้าง มันจะมีเว็บนี้ที่ผมแนะนำที่การสร้าง create development certificate that easy way ในนี้ก็จะมีสคริปต์2อัน สคริปต์สร้างเขาเรียก root certificate หลังจากได้ตัวนี้มาแล้วนะ เอาตัวนี้มาใส่กับ เขาเรียก URL ไม่ใช่ URL ดิ โดเมนของเรา ตัวอย่างนี้เรากด create ca.sh นะฮะ เราจะได้ 2 ไฟล์เป็น ca.crt แล้วก็ ca.key หลังจากนั้นเราเรียกคำสั่ง create certificate example.com เนี่ย หลังจากเรารันตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเขาเรียกอะไร มันก็จะทำการ สร้าง certificate สำหรับ example.com ตัวนี้ถ้าเรามีโดเมนเพิ่มขึ้นเราต้องมาสร้างทุกครั้งนะจะรันแค่คำสั่งหลังคำสั่งเดียว create certificate ในเว็บนี้ผมชอบอย่างหนึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ย certificate มันจะบอกว่าถ้า age Chrome บน Windows ทำยังไง Chrome บน Linux ทำยังไง Firefox ทำยังไง Safari ทำยังไงอะไรเงี้ย Safari ยังไม่มีเขียนนะ ก็อันนี้วิธีการนะบน Android ก็มีวิธีอยู่ เว็บนี้ค่อนข้างละเอียดนะ แต่วันนี้ผมจะไม่ใช้ตัวนี้ เพราะผมขี้เกียจสร้าง Certificate แต่ละโดเมนนะ ผมจะใช้อีกตัวหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวตัวนี้ผมให้ดูก่อน เนื่องจากมันเป็นสคริปต์นะ จริงๆเราไปดูเนี่ยในสคริปต์เนี่ยมันจะเรียก Open คำสั่งของ Open SSL นะ แล้วก็มีพารามิเตอร์ยาวเฟื้อยนะตัวนี้เราสามารถมาศึกษาดูได้ว่า เขาเรียกคำสั่งอะไรยังไงก็มาดูในนี้ครับ โอเคเดี๋ยวกลับมาตอนนี้ก่อน ก็มีตัวหนึ่งชื่อว่า make cert ฮะ ตัวนี้ make cert คำสั่งเนี่ยแต่ตัวนี้มันจะ compile เรียบร้อยแล้วจะไม่เห็นว่าจริงๆมันเรียก Open SSL ยังไง แต่วิธีการใช้ง่ายมากอย่างแรกคือ สั่ง install เหมือนตัวเมื่อกี้คำสั่งแรกก็จะทำเป็น root certificate ตัวนี้จะสร้าง root certificate แล้วไปติดตั้งไว้ที่หนึ่งเก็บเอาไว้ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง make cert แล้วตามด้วย โดเมนของเรา ตัวนี้มันสามารถทำเป็นเขาเรียก wildcard นะฮะที่ผมอยากทำคือเป็น wildcard ก็จะมี เป็น star ได้ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน วิธีการก็คือไปดาวน์โหลดนะ มันจะมีตัวนี้ /release เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ ก็เราสามารถดาวน์โหลดตัวนี้ออกมาได้ มันก็จะมีเวอร์ชัน Windows Linux ARM หรือว่า Linux AMD เนี่ย ผมจะใช้เป็น Windows เป็น Windows AMD 64 ผมดาวน์โหลดมาแล้วครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดเก็บไว้ในตรงนี้ นะครับ ตัวนี้หลังจากดาวน์โหลดแล้วนะ ผมก็ทำการ Copy ไว้ แล้วผมมาเก็บไว้ในโฟลเดอร์เปล่าที่หนึ่ง สร้างใน ไม่ใช่ตัวนี้ โทษนะครับ ใน document ca ผมจะมีโฟลเดอร์ชื่อ make cert win นะ จริงตรงนี้ มีตัวเก่าอยู่ผมลบทิ้งก่อน เอาตัวนี้ลงไป ก็หลังจากตัวนี้ลงไปผมทำให้มันชื่อสั้นลง นะครับ เป็นเหลือแค่ make cert อย่างเดียว make cert เอาเวอร์ชันออก .exe ลืม dot โอเค อ่ะคำสั่งตัวนี้จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมไปที่โฟลเดอร์นี้ ก็ dot slash เดี๋ยว ดูก่อน dot backslash นะครับ mk cert exe กด enter ก่อน ตัวคำสั่งนี้มันจะแสดง help มาทำการติดตั้ง make cert install นะครับ ถ้าจะ uninstall ก็อย่างนี้ แล้วเวลาจะทำ certificate เป็น wildcard ก็ทำแบบนี้ ก็แค่นี้ไม่มีอะไร ฉะนั้นก็ make cert install นะฮะ ทำก่อนหนึ่งทีเพิ่งมี pop up เด้งขึ้นมา มันบอกว่ามันจะติดตั้งตัวนี้ลงไปนะ ตอบ yes โอเค หลังจากตอบ yes แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการทำฮะ make cert ตัวนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมมีชื่อในใจอยู่แล้วมี host file นี่ host file ของผม จะเห็นว่าผมใช้แอดมินเปิด host file นะครับ อยู่ใน C Windows System 32 Driver etc แล้วก็ host ฮะ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา ในวิดีโอเก่าก็ที่แล้วก็จะมี ผมจะใช้ blog .um.lan กับ w.um.lan สองตัวนี้ ผมจะได้ใช้ wildcard ได้ ผมไม่ต้องมานั่งทำทีละตัว หรือว่าถ้ามันมีเพิ่มตราบเท่าที่ตรงโดเมนมันเหมือนกันเนี่ย subdomain ก็สามารถใช้ได้ แต่ใช้ได้แค่เลเวลเดียวนะฮะ เลเวลที่จะเป็น star คือเฉพาะตรงนี้เลเวลเดียว ก็เดี๋ยวผมจะใช้ w.um.lan จะใช้ตัวนี้ก่อน แต่ว่าผมทำเป็นเขาเรียกอะไร wildcard um.lan ตัวนี้ก็จะใช้ได้ 2 ตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็อาจจะมี um.lan ตัวหนึ่งก็ได้ โอเค แค่นี้น่าจะถูกแล้วออก make cert dot backslash enter โอเค สร้างมาแล้วอาจจะมีไฟล์ wildcard นะฮะอันนี้เป็นแบบ wildcard วิธีการใช้ก็คือว่าเราไปที่ Nginx Proxy Manager ตัวเดิมเนี่ยแหละฮะ ตัวนี้ตอนนี้เรามีเว็บ um.lan เป็น not secure อยู่นะ not secure เราก็มาแก้ไขตรงนี้นะครับอ๋อเอา cert ใส่ก่อน add SSL certificate อ๋อ add ตัวนี้ไม่ได้ต้องมา add ตรงนี้ถึงจะมี custom นะฮะ แล้วก็ um.lan นะฮะ um.lan lan อ่ะดูแปลกๆนิดหน่อย แล้วก็ choose file key ที่เป็น key นะครับเมื่อกี้อยู่ที่ไหนว่า copy folder ก่อน โอเค เข้ามาแล้วอยู่ใน document ca mk cert bin นะจะไว้ไหนก็แล้วแต่ผมไว้ในนี้ ตอนแรกเอาไฟล์ที่เป็น key ก่อน เลือกตัวนี้ เสร็จแล้ว Certificate ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราก็ไปติดตั้งตามพวก Reverse Proxy หรือในเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่จะต้องใช้ Certificate ถ้าถูกต้องกด save ปุ๊บรอสักครู่ขึ้นมาละ Certificate ตัวนี้กลับไปตัวเดิมที่ตอนแรกมันยังไม่มี Certificate ฮะตัวนี้เรามาแก้ไขก่อน Edit แล้วก็ SSL แทนที่จะ request จาก Let's Encrypt ฮะ request new SSL with Let's Encrypt ถ้ามันอยู่ Public แนะนำวิธีนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ใน private network นะใช้ self sign อุ้ม .lan แล้วก็เลือก force SSL เปิดหมดนะพวกนี้ ก็โอเค ดูเหมือนจะเรียบร้อย มีแก้แค่จุดเดียว แค่ตรงนี้ กด save เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ได้ไหม กดคลิกอีกทีหนึ่ง ตัวนี้มันน่าจะ redirect นะให้ไปเป็น https มีกุญแจแล้วเห็นไหมตัวนี้มีกุญแจ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการเซตแบบเขาเรียก advanced ขึ้นมานิดนึง เมื่อกี้ผมให้ดูลิงก์มันจะต้องเปิด http 192.168.2.108 แล้วก็ตามด้วยพอร์ต 8081 นะฮะเราต้องเปิดพอร์ตนี้ให้ข้างนอกเห็น ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะเราสามารถซ่อนมันได้ โดยการทำ network ขึ้นมาต่างหาก เดี๋ยวไปดูใน Nginx นะฮะ Proxy Manager ไฟล์ก็เหมือนเดิมฮะอันนี้ผมเอาล่าสุดมาจากบนเว็บนะฮะถ้าเราไม่ใส่ว่าเป็น Database อะไร เดี๋ยวมันจะสร้าง SQLite Database ให้อยู่ในโฟลเดอร์ Data นะ ตอนนี้ผมก็เมาส์มาแล้ว แล้วก็เลย Encrypt ก็ไม่ได้ใช้ตอนนี้ แต่ว่ามีที่เพิ่มมาคือ Network Proxy นะ Network Proxy เป็น Network ที่ผมสร้างขึ้นมาต่างหาก เราบอกว่า Network Proxy เนี่ยมันเป็น Network ซึ่งเราสร้างด้วยคำสั่ง docker network create proxy นะครับ เราใช้คำสั่งแบบนี้แต่ผมทำไปแล้วครั้งหนึ่ง มันจะบอกว่า proxy already exist นะมันมีอยู่แล้ว ก็ network นี้เป็น network ภายในที่จะคุยกันระหว่างตัว proxy กับตัว Docker อันอื่นๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะมี Docker อีกอันหนึ่งชื่อ Simple Web Simple Web ทำเหมือนกันนะ ถ้าเราดูตัวนี้จะมี Network Proxy เป็น external แล้วก็บอกว่าไอ้ Service Simple Web เนี่ยใช้ Network Proxy ฉะนั้นเนื่องจากอยู่ใน Network เดียวกันเนี่ย มันจะมองเขาเรียกคล้ายๆมี DNS ง่ายๆข้างใน โดยอ้างชื่อคำว่า Simple Web ได้เลย ไม่ต้องอ้าง IP address จริงๆ Docker แต่ละอันเนี่ยแต่ละ container จะมี IP address ของมันเอง หรือว่าบางทีเราใช้วิธี map มาข้างนอก ฉะนั้นผมสามารถลบตรงนี้ได้เลยนะผมบอกว่าถ้าผมจะใช้การอ้างภายใน เพราะว่าโดย default Docker แต่ละ container นะมันเปิดพอร์ต ที่มัน expose เดี๋ยวคือพอร์ต 80 กรณี Nginx นะฮะ ส่วนการ 8081 เนี่ยเป็นการเปิดพอร์ตที่เครื่องเขาเรียกเครื่อง host ของมันก็คือเครื่องที่เป็นเครื่อง run Docker จะเป็นเปิดพอร์ตตัวนั้น แต่จริงๆในคอนเทนเนอร์ 80 อยู่แล้ว ถ้าเราไม่ต้องการให้ข้างนอกเห็น 8081 เนี่ย เราลบตรงนี้ทิ้งไปเลย คือยังไง 80 ก็ยังเปิด ฉะนั้นวิธี config จะ config ต่างไปเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปดูที่Nginx Proxy Manager แล้วก็ add proxy host ขึ้นมาใหม่ เมื่อกี้ผมใช้ w.umland นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่ง blog.umland นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ ก็ใช้ certificate ตัวเดียวกันเลย เพราะว่ามันเป็น wildcard อยู่แล้ว อ่ะโอเค แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นชื่อว่า simple web จะดูงงๆนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆมันไม่ยาก ใน production ผมก็ทำแบบนี้มันจะได้ไม่ต้องเปิดพอร์ตมาที่ host นะใน HTTP ไปที่ Simple Web Port 80 นะครับ การ config ก็คล้ายๆกัน SSL ก็เลือกเป็นอุ้มแลนนะครับ แล้วก็เลือกเปิดตัวนี้ นอกนั้นก็ไม่ต้องแก้อะไรประมาณนี้น่าจะใช้ได้ อาจจะติ๊กตรงนี้ด้วยก็ได้ แล้วแต่ Web Socket แล้วแต่แอปเรา ถ้าแอปเราใช้ Web Socket เราก็เปิดตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ กด Save นะครับ โอเค มี blog.um.land กดคลิกดูเข้ามาได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ใช้ Certificate ตัวเดียวกัน เข้ามาได้ แล้วก็เป็นเขาเรียก wildcard ฉะนั้นข้างหน้าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็เซตไว้ หรือจริงๆเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเรามี Certificate อยู่แล้ว มีอันนึงที่ผมบอกว่าน่าสนใจก็คือว่าเราสามารถมาดูตัวนี้ได้ ผมปิดไปก่อนตัวนี้เขาบอกว่ากรณี Edge Chrome เนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวนี้บน Windows 10 นะฮะใช้คำสั่งแปะลงมา Enter เป็น Cert Manager Cert Manager เดี๋ยวเรามาดูเราเห็นอะไรบ้าง ใน Trust Root Certificate เนี่ยตัวนี้ Trust Root Certificate และในโฟลเดอร์ Certificate นะฮะ มันจะมี Certificate ที่เราติดตั้งไปตอนสั่ง install มันชื่อ mkcert อะไรสักอย่างเนี่ย mkcert ตัวนี้เป็น root certificate ที่ติดตั้งเราไปแล้ว ลงไปบน บนเครื่องนี้โอเค นี่คือ Certificate ที่เราติดตั้งนะฮะตอนแรก แล้วไอ้ Certificate เนี่ย ถ้าเอาไป sign โดเมนสำหรับเว็บอันอื่นเนี่ย มันก็จะ trust โดยอัตโนมัติ เครื่องนี้ก็จะ trust ทุกอันที่ถูก sign ด้วย Certificate ตัวนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดเราไปดูในเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นเมื่อกี้ star.um.land เนี่ยที่มันอยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ เราก็ไปติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์อื่นตรงไหนก็ได้ โอเค อันนี้คร่าวๆนะ แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่งคือ Firefox ไม่รู้ Certificate เดิมผมเอาออกไปอย่างเดี๋ยวลองเข้าดู ถ้าเนี่ย blog.um.land เนี่ยผมเอาเข้า https ใน Firefox กด enter ปั๊บ อ่ะอ๋อ มัน redirect ไปมันเคยมีเว็บอื่นเป็นแบบนี้ .html โอเค นะครับ มันจะขึ้น warning security list นะทั้งที่ตัวนี้มี certificate แล้วบนเว็บเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าเนื่องจากตัว Firefox มันไม่ได้ trust ฮะ Firefox จะไว้อีกที่หนึ่ง เราเลือกเป็น advanced ถ้าใน Chrome ก็จะคล้ายๆกันนะ แล้วก็เลือก accept list and continue พอเข้าไปกุญแจมันก็จะแบบไม่ค่อยสวยงามมีเครื่องหมายตกใจ แต่เข้าได้เหมือนกัน แล้วเวลาเข้ามาจะเจอหน้าเมื่อกี้ทุกครั้งนะฉะนั้นถ้าเรา trust แล้วอ่ะมันก็จะไม่เห็น กรณีของ Firefox วิธีการใช้ Trust Certificate เนี่ยใช้อีกแบบหนึ่ง เรามาดู Firefox on Windows Linux นะฮะ ให้เข้าไปหน้านี้นะครับ เปิดขึ้นมาก่อน Enter แล้วก็ search คำว่า certificate มันจะมี view certificate กดเข้ามา ตัวเนี้ยเราจะต้องการ import ตัว certificate เข้ามาใน Firefox แล้วก็ import แล้วก็ตำแหน่งของ root certificate เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ที่ไหน อ๋อ เมื่อกี้ผมลืมบอกนะในเว็บ อ๋อ ในเว็บมันจะมีบอกอยู่ make cert ลงมาหลังสุดเนี่ย มันจะมี make cert แล้วก็ ca root ฮะ ขีด ca root เราสั่งคำสั่งนี้ลงไปในเดี๋ยว dot slash นะฮะ dot backslash ทีนี้จะบอกตำแหน่งที่เก็บ root certificate ผม copy มา เดี๋ยวเราไปดู root certificate หน้าตาเป็นไงก็แปะมา มี root ca.pem แล้วก็มี root ca key.pem เราจะเข้ามาใน c user แล้วก็ชื่อของเรา app data local make cert เนี่ย ก็มาติดตั้งไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยว กรณีนี้เรา import แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นั้น ที่ตอนนี้อยู่ที่โฟลเดอร์นั้นแล้วฮะ user สรวิทย์ fabe app data local make cert ก็กดเลือก root ca กด open แล้วก็บอกว่า trust เป็น identity เว็บไซต์นะฮะ กดโอเคไป หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในรายการนี้นะฮะ เดี๋ยวหาก่อน IJKLM มันอาจจะอยู่แต่ว่าไม่ได้โชว์หรือเปล่า อาจจะต้องปิดแล้วเปิดใหม่ อยู่แถวๆนี้แหละ ก็ปิดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรียกขึ้นมา อ๋อ โทษที โอเค เดี๋ยว view certificate ใหม่ ที่ import ไปแล้ว E J K M เนี่ย โอเค มีมาแล้ว Mixer เนี่ยสรวิทย์ เนี่ยตอนนี้ มี certificate เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเราไม่ใช้แล้วเราก็ delete or distrust ก็ได้ ก็ประมาณนั้น หลังจากเราติดตั้งแล้วอ่ะ ไอตัวนี้เดี๋ยวลองโหลดใหม่ได้ไหม ไม่รู้ต้องโหลด ได้ไหม อาจจะต้องปิดแล้วเปิดเบราว์เซอร์ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ Copy ไว้ก่อน แล้วก็เรียก Firefox ขึ้นมาใหม่ Enter มันยังเก็บไว้อยู่ โอเค refresh หายละทีนี้กุญแจมันก็จะเป็น secure แล้วครับ ก็วิธีการใช้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเราใช้ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ อื่นนะหรือว่าใช้ reverse proxy ตัวอื่น วิธีการก็เหมือนกันนะเราจะได้ certificate แล้วเอาไปติดตั้งตาม คู่มือหรือวิธีการของแต่ละที่ หลังจากนี้เราก็สามารถใช้โดยที่ไม่น่ารำคาญนะไม่ต้องเข้าหน้าจะต้องอนุญาตหรือควรเข้าไม่เข้าอะไรหน้าเตือนก็จะไม่ขึ้นเพราะเรา trust มันแล้ว แล้วก็ แอปเราก็จะเป็นไม่ต้องมานั่งแบบ เปิดพอร์ต 80 นะเราจะใช้ 443 แล้วเป็น secure ได้เลย ซึ่งพวกเว็บ RTC เนี่ยมันบังคับว่าจะต้องเป็น secure นะฮะหรือตัวอื่นก็อาจจะมี หรือเราจะต้อง test อะไรที่มันดูคล้าย production จริงๆเนี่ยก็ต้องพยายาม test แบบเป็น secure จะได้ดูผลว่ามันเป็นยังไง หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อ developer นะฮะในการใช้งานทั่วไป แล้วก็เดี๋ยวติดตาม ต่อไปผมอาจจะ พูดถึงติดตั้ง Certificate บน Traefik ก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะทำไง โอเคครับ สวัสดีครับ